การประชุมสวัสดีคุณครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับมอบนโยบายการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์พบเพื่อนครู เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง เรียนนายคำปุ่นบุญเชิญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง นายประจักษ์สะแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง นายจำรัดสอนกล้า ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายสมศักดิ์ศิลากุล ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางศรีวพรพรหมคง ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายไกรสิทธิ์สิริมาก ศึกษานิเทศประจำเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง และคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีโรงเรียนในเขตบริการจำนวน สิบห้า โรงเรียน ตั้งอยู่ใน หก ตำบล หนึ่ง ตำบลประดู่ สอง ตำบลศรีสุข สาม ตำบลสโน สี่ ตำบลกระออม ห้า ตำบลหนองฮะ และ หก ตำบลเสม็ด มีการแบ่งสายบริหารงานในเครือข่ายออกเป็นสี่ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป โดยมีนายศิรพงษ์สิงห์จานุสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองฮะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานเครือข่าย อัตลักษณ์ เด่นสามัคคี เรียบง่าย ได้คุณภาพ เอกลักษณ์ ส่งเสริมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน วิสัยทัศน์ โรงเรียนในเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีกระบวนการจัดการที่มีประสิทธิภาพ เป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมการเรียนรู้ และปฏิบัติงานร่วมกัน โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศสู่มาตรฐานสากล
โครงสร้างการบริหารสถานศึกษา เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง โรงเรียนบ้านหนองฮะ บริหารงานโดย นายศิรพงษ์สิงห์จานุสงฆ์ ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน โรงเรียนการุณวิทยา บริหารงานโดย นายสุริยันภูลชัย ปฏิบัติหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โรงเรียนบ้านดู่ บริหารงานโดย นายอานนท์วาปีทะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสี่ คน โรงเรียนบ้านหนองดุม บริหารงานโดยนายสมมิตรสาลีบุตร ปฏิบัติหน้าที่เป็นรองประธานฝ่ายบุคคล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โรงเรียนสโนวิทยา บริหารงานโดย นางสาวปิยพรสรยา ปฏิบัติหน้าที่เป็นรองฝ่ายงบประมาณ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน โรงเรียนบ้านหนองอีเลิง บริหารงานโดย นายนิมิตแสนคำพา ปฏิบัติหน้าที่เป็นรองฝ่ายบริหารทั่วไป มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน โรงเรียนหนองเหล็กเบญจวิทยา บริหารงานโดย นางสาวสุภัตราสุดาจันทร์ ปฏิบัติหน้าที่เป็นรองฝ่ายวิชาการ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบสอง คน โรงเรียนบ้านศรีราชา บริหารงานโดย ดอกเตอร์พศวัตสารอาวาส มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านกะออม บริหารงานโดย นายมานะจันทราคา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน มีนักเรียนจำนวน เก้าสิบ คน โรงเรียนบ้านหนองพญา บริหารงานโดยนายกิตติศักดิ์สวัสดี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน มีนักเรียนจำนวน สี่สิบห้า คน โรงเรียนบ้านขนวน บริหารงานโดยนายชานนท์ผมงาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านค้อหนองคู บริหารงานโดย นายวสันต์บุญคำ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ คน มีนักเรียนจำนวน สี่สิบสอง คน โรงเรียนบ้านสังแก บริหารงานโดย นางกฤษณาเหล่าจูม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสังแก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน โรงเรียนบ้านดูโศกโคกสะอาด บริหารงานโดย นางมลิวันสืบโสดา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดูโศกโคกสะอาด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน มีนักเรียนจำนวน เก้าสิบสอง คน โรงเรียนบ้านขอนแก่น บริหารงานโดย นายชาติชายอนุพันธ์ ปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขานุการ เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองพันสองร้อยหกสิบสี่ คน
ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยทั้งเครือข่าย แปดสิบหกจุดหกห้า สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยทั้งเครือข่าย หกสิบสามจุดสองแปด สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยทั้งเครือข่าย สี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยทั้งเครือข่าย สามสิบเก้าจุดสองสาม สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ ผลงานที่ภาคภูมิใจ เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง มีผลงานเชิงประจักษ์ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเขียนเรียงความระดับประเทศ ในหัวข้อ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หรือผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ถึง สิบห้า ปีบริบูรณ์เนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นักเรียนผู้ได้รับรางวัล เด็กหญิงสุดารัตน์เชี่ยวชาญ นักเรียนโรงเรียนสโนวิทยา ครูผู้ฝึกซ้อม นายเกรียงศักดิ์สมัครสมาน ตำแหน่งครู โรงเรียนสโนวิทยา สอง รางวัลชมเชย การแข่งขันเขียนเรียงความระดับประเทศ ในหัวข้อ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ระดับประถมศึกษาตอนปลาย หรือผู้ที่มีอายุ สิบถึงสิบห้า ปีบริบูรณ์ เนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ นักเรียนผู้ได้รับรางวัล เด็กหญิงธมนวรรณกาชัย นักเรียนโรงเรียนสโนวิทยา ครูผู้ฝึกซ้อม นายเกรียงศักดิ์สมัครสมาน ตำแหน่งครู โรงเรียนสโนวิทยา สาม รางวัลกิจกรรมเกมตอบคำถามเสริมความรู้ สำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา รูปแบบออนไลน์ เอ แอล ที วี Quiz Challenge by Thai พี บี เอส ปีที่สอง ลำดับที่สิบสี่ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดโดยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย นักเรียนผู้ได้รับรางวัล เด็กชายพีรวิทย์พิมพ์แก้ว เด็กหญิงทันพิชชาสงวนศรี และเด็กชายธีรพัฒน์พรหมมา นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองฮะ ครูผู้ฝึกซ้อม นายดัตนัยภูผาจง นายภูมิบุตรคำสาสิน นางสาวราตรีธรรมวิจิตร ครูโรงเรียนบ้านหนองฮะ สี่ รางวัลนักเรียนที่มีผลคะแนนสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน นักเรียนผู้ได้รับรางวัล เด็กชายบุญยฤทธิ์คำพันชนะ นักเรียนโรงเรียนบ้านขนวน ครูผู้ฝึกซ้อม นางวิภาวันสามศรี ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านขนวน
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง ได้ประชุมวางแผนวิเคราะห์ข้อมูล โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ของแต่ละโรงเรียน มาเป็นข้อมูลสารสนเทศในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ เป็นแนวทางให้ครูได้นำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมตามบริบทของแต่ละโรงเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง ด้านการบริหารจัดการ เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง ได้ดำเนินการจัดประชุมจัดทำแผน วางแผนดำเนินงาน ประชุมเตรียมการแต่งตั้งคณะทำงาน กำหนดวิธีการและกิจกรรมพัฒนา เพื่อแก้ไขปัญหา นิเทศติดตามผลการดำเนินงาน สรุปและรายงานผลทุกฝ่ายมีความพึงพอใจต่อการบริหารงานที่มีคุณภาพ ส่งผลต่อคุณภาพครูและคุณภาพผู้เรียน สาม ด้านการจัดการเรียนการสอน เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยให้แต่ละโรงเรียนยึดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้ม อย่างเคร่งครัดด้วยกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning และการบริหารชั้นเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง ได้กำหนดนโยบายให้ทุกโรงเรียน ดำเนินการจัดการนิเทศเพื่อการนิเทศ ตามบริบทของแต่ละโรงเรียน โดยยึดหลักและเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมาย แผนการดำเนินการ ปฏิทินปฏิบัติงานเครื่องมือนิเทศที่หลากหลาย โดยผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ห้า การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง ได้ดำเนินการตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการประชุมวิชาการเครือข่าย เพื่อวิเคราะห์ตัวชี้วัด และนำไปจัดทำเครื่องมือในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ และอบรมและพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ หก การประเมินผลและรายงาน เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง มีแนวทางคัดเลือกผลงาน วิดีทัศน์กิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่ดี จุดเด่น หนึ่ง โรงเรียนบริหารงานอย่างเป็นระบบ โดยผู้บริหารมีการพัฒนาตนอย่างสม่ำเสมอ สอง มีการใช้ ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที และเทคโนโลยีที่หลากหลายในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาม มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สี่ ช่วยเหลือเกื้อกูลและสามัคคี ห้า ครูผู้สอนพัฒนาตนเองผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆอย่างสม่ำเสมอ หก การจัดการเรียนรู้มีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จุดด้อย จำนวนครูไม่ครบชั้น ครูผู้สอนไม่ตรงเอก ครูมีภาระงานมากเกินไป ขาดงบประมาณสนับสนุนในการบริหารจัดการ การรายงานซ้ำซ้อนและอบรมบ่อยเกินไป มีข้อจำกัดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้มาตรการโควิด ข้อเสนอแนะ จัดครูและบุคลากรให้เพียงพอ สนับสนุนงบประมาณให้เพียงพอ ลดภาระงานครูในการรายงานต่างๆ ลดการประชุม อบรม การอบรมออนไลน์ควรมีความยืดหยุ่น
เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสอง ขอขอบคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ที่ได้ติดตาม ดูแล และให้คำปรึกษา พร้อมทั้งส่งเสริม สนับสนุน และให้กำลังใจผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการสำโรงทาบสองด้วยดีเสมอมา
เราจะดำเนินการเพื่อขับเคลื่อน และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของเครือข่าย อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาครูและนักเรียน ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข